YouTube Channel ช่องสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะครับนำท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กลับมารับชมการแข่งขัน ปิงปองเทเบิลเทนนิสต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ สิบสอง
ได้สกอร์เท่าไหร่นะ
ครับนี่เป็นการแข่งขันประเภทชายเดี่ยว ตาบอดสนิทครับรอบชิงอันดับที่สามนะครับเกม
เซตแรกสกอร์ห้าสี่ต่อห้า พี่โอ
เริ่มมาครึ่งทางแล้วครับ เป็นการพบกันระหว่างอมรินทร์อนันตรานนท์ครับพบกับกันศักดิ์แสนโทษ ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
เอ้ยไม่ใช่เต่าดิม่อน ม่อนห้า
เนื่องจากว่า ตากล้องเรามีน้อยนะครับก็ต้องถ่ายสองโต๊ะนะฮะ
ไม้นะครับบอล เสียแต้ม
แล้วก็ไม่ทัน
ม่อนกับพี่โอม
ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัย ขออภัยจริงๆครับตอนนี้หกเท่ากันแล้วครับ
ไม่รู้
ถือว่าสูสีนะครับ เจ็ดต่อหกครับอมรินทร์นำครับ เกมค่อนข้างไว อมรินทร์นี่ แชมป์เก่า สองสมัยติดนะครับเมื่อครั้งที่แล้วแล้วก็
เก้าหกครับ
ครั้งที่สิบครั้ง ก่อนหน้านู้นนะครับเมื่อสักสองปีก่อน
ไม่ทิ้งกันนะครับเจ็ดต่อเก้า
ตอนนี้ ปีนี้พลาดท่าแพ้ให้กับบัญชาฟั่นคำอ้ายนะครับในรอบสี่คนสุดท้าย มาชิงอันดับที่สามกับกันศักดิ์แสนโพธิ์นี่แหละครับ ซึ่งพลาดท่าแพ้กับปัญญาวุฒิคุพันธ์นะครับจะเข้าไปชิงกับบัญชาฟั่นคำอ้ายในคู่ถัดไป
เซตแรกนะครับ
เซตแรกก็จบลงไปแล้วครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับด้วยสกอร์
อมรินทร์ ชนะไป สิบเอ็ดต่อเจ็ด นะครับเดี๋ยวมาดูกันในเซตที่สองนะครับ
มาดูกันเซตที่สองครับ
กันศักดิ์นี่ก็เข้าร่วมการแข่งขันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับ กันศักดิ์ขึ้นนำใน เซตที่สองครับ หนึ่งเท่ากัน เมื่อสักครู่ก็ได้ดู ผู้หญิงไปครบทุกประเภทนะครับ นี่มาดูผู้ชายกัน โหตีกันหนักเหมือนกันนะครับ ตัวสูงทั้งคู่ครับ สูงโย่งเลยครับทั้งอมรินทร์แล้วก็กันศักดิ์
สองเท่าครับผม
สองเท่ากันแล้วครับ คะแนนตอนนี้ อ่าเป็นคะแนนของอมรินทร์ครับขึ้นนำสามต่อสองครับ ลูกปั่นๆแบบนี้ ไปฝึกมาจากไหนครับ อมรินทร์ ปกติแกจะไม่ค่อยปั่นนะครับอมรินทร์เนี่ย
ลูกนี้ลงนะครับ
เสิร์ฟก็
โอมได้แต้ม
ตบตรงๆไปครับ ปีนี้มีลูกเล่นนะครับ
ออกคร หนีไปนะครับ
ห้าต่อสามครับ นำสองคะแนนหกต่อสามครับ
โดนลูก
กันศักดิ์ตีไม่โดนครับตีเบิ้ลนะครับเบิ้ลอย่างกับมอเตอร์ไซค์ฮะ
หนีห่างไปเป็นหก
ฟัด ฟัดนะครับโอ้โหเสียง เจ็ดต่อสามครับ
ตามลูกไปนะครับ
ห้ามเบิ้ลนะครับตีปองต้องตีไม้เดียวก็ต้องตีให้โดนครับ ตีไม้สองเรียกว่าเบิ้ลนะครับ เบิ้ลอย่างกับมอเตอร์ไซค์ก็ตีสองไม้เลยนะครับ
ห่างไปเป็นสามแปดครับ
แปดต่อสามครับ แปดต่อสี่แล้วครับกันศักดิ์ไล่มาห่างๆครับตามอยู่สี่คะแนน
ไล่มา
แล้วก็ปั่นเลยครับอมรินทร์ดูกันศักดิ์ก็เบิ้ลอีก ตีไม่โดนนะครับเก้าต่อสี่ครับ เบิ้ลแข่งกับมอเตอร์ไซค์นะครับกันศักดิ์
เป็น
match point ของอมรินทร์ครับนำสิบต่อสี่ แล้วก็เกมนะครับ
ลูกนี้เสิร์ฟมุมครับ
โอ้ไม่เกมนะครับอมรินทร์เสิร์ฟเสิร์ฟเข้ามุมแล้วก็ลงครับ
โอเค
เสิร์ฟเข้ามุมต้องเสิร์ฟใหม่แล้วก็เกมจนได้ครับ
ครับผม
อมรินทร์ชนะกันศักดิ์ไปสองต่อศูนย์เซตนะครับคว้าอันดับที่สามไปครองนะครับใน ครั้งที่สิบสองนะครับเดี๋ยวไปดูคู่ชิงชนะเลิศกันนะครับ
เก่าเมื่อปีที่แล้วนะปีนี้บอกว่าขอลองที่สามดูบ้างมันได้เยอะกว่าที่หนึ่ง